มีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามลักทรัพย์ผู้อื่นจงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อสห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตว์ต่อภรรยาของตนเองข้อสห้ามพูดปดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อหห้ามเสีพติดของมึนเมาทั้งหลายผลทางของข้าง,ง่ายแค่นี้